น็อก
บ้านเล็ก
เออ
มาดิ ผมยิงไม่โดนค้ำ
น็อกหนึ่ง
ดึงยานะเล่นก่อนเล่นเลยผมดึงยาก่อนสวย
เนินหน้าน็อก
ตายใหม่ตัวนึง
กูขาชิดบ้าน
หลังคาหลังคาเลยหลังคา
บ้านขวามีเหรอวะ
บ้านขวาตัวเดียว รา
บ้านกู
คา
หมด
มาดิเฮีย
เกม
กำไปกำไป
ขวามีนะ ซ้ายสองขวาหนึ่ง
มันฉีกมากู
ปาเนตไปหลังบ้านพี่ดิ
ไอตัวฉี่โคตรเจ็บเลยไม่น็อกไอเฮีย เนตผมไม่มีแล้วว่ะแป๊บนึง
ตัวฉีกน็อก
เฮ้ยมันน็
ตัวฉีกน็อกตัว
น็อกแล้ว
อก
ฉีกน็อก
น็อกแล้ว
เฮ้ยออก
ขวาหนึ่งนะ ขวาหนึ่งนะขวาหนึ่งนะ
ขวาไปเล่นหน่อยดิ
กูเล่นขวาอยู่
เนินไกลเจ็บตัวนึง
กูเล่นซ้ายกูเล่นซ้ายให้
อุ้ยเฮียขวาออกมาไอ้สัตว์หลังเห็นนี้เลย
ขวามี
โอ้โหไอ้เฮีย
กูปาเนตไปหลังหินน่าจะน็อก ขวาน็อกหนึ่ง
เอ็ดอีกลุง
ไอ้มิวมียาป่ะน่ะ
เตะไปอีกลูก
เออ ในสโมกอ่ะ
เดินเคลียร์เลยเดินเลย
มากูตามอยู่กูไม่ได้ปั๊มยานะ
ออกขวาเล่นขวานะเล่นขวานะ
กูแทงให้มากูแทงให้
ไม่โดนนะไม่โดน โดน2 เมตร กูมาเล่นกูมาช่วยอย่าปาดเยอะ
หมด
สวย
ระวังเนต
เอาหนึ่ง
กูดึงยากูดึงยากูดึงยา
เหลือตัวท้ายจ้ะ บ้านมึงอะ
ไม่
น็อกสองเหลือตัวค้ำ
บ้านกู บนเขา หลังคอน
พี่มิวระวังโดนตัวค้ำจั่วมิวหลังมาเข้าบ้านไปเออ
อะไรละ หลังดาวหลังดาวหลังดาวเหลือเขาเหลือฝั่งเขาจีมาแล้วมาแล้ว
ในบ้านตัวเดียว
หลังบ้านกู
ในบ้าน
ตรงไหนตรงไหน
มา
เกเดินเลยเดินเลย
ในบ้านโดนไฟ
ตายหมด
หมดสวย เฮ้ยเฮีย
มาดูเฮีย
ล็อกหนึ่งรถแรงขาวอ่ะ กูปั๊มยา
อุ้ยไอ้เฮีย แม่งวิ่งเอาหัวมงเนต
เชี่ย
ชั้นสองเจ็บอยู่
ชั้นสองอยู่มุมหน้าต่าง
ปล่อยไม่เล่นปล่อยไม่เล่นมันรู้หมดแล้ว ทำกันดิ
ยิงอีกยิงตัวท้ายได้พี่10 คิวเลย reload ด้วย reload ด้วย โอ
เป็นเมล้ทำดีเสร็จแล้ว
จบกัน 10 คิว
ไป รอได้นะ
ยิงกดอยู่ไอ้นอกวงอยู่อ่ะเดี๋ยวผมต้องระวังหลังให้นะพี่เล่น
มองหลังคนเดียวพอเล่นซ้ายได้เล่นซ้ายมา
กันเองเลย
มี
มี
สองตัว
โดน
มันโดนมันเจ็บมันเจ็บตัวหนึ่ง
มาดิ
หยอก
น็อกตัว
ตายหมดตายหมด
หมดปะ
กำลังจะออกพอดี
ผมสโมกเก็บรถก่อน
เออเก็บไปเก็บไป
มันน็อกเหมือนกันมันน็อกเหมือนกันตรงกูอ่ะ
รถโดนเจาะว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันอยู่ห้องน้ำน็อก
ไป อยู่ซ้าย นั่นน่ะ
คนละตัวนะมีอีก
เก็บคิวดิ
ที่เหลือหน้าอยู่ด้านหน้าแล้ว
เหลือ3ตัว
ขับรถกี่มา
ใครยิงกูวะ ตาย
เหลือตัวท้ายตัวท้ายแล้ว
เหลือตัวเดียว ทางนอกวงป่าวะ
อยู่เนินขวาถ้างั้นเอาวง
นี่ไงนอกวง เออ